วิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีภายใต้การนำทีมโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ชาวเยอรมนีมีคิวเปิดสนามพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีเอริกเทนฮากนายใหญ่ชาวเนเธอร์แลนด์กุมบังเหียน คาด สิบเอ็ด ตัวจริงสถิติ ห้า นัดฟันธงผลแข่งความเคลื่อนไหวของบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกา สิบเอ็ด สมัยติดต่อกันภายใต้การดูแลของโทมัสทูเคิลกุนซือเลือดเบียดจะนำทัพเสือใต้ดวลกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากพรีเมียร์ลีกที่มีเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์นำทัพ คู่นี้ฟาดแข่งกันวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองนาฬิกาช่องซูบีอินสปอร์ต สาม ถ่ายทอดสด วิเคราะห์บาเยิร์นมิวนิก โทมัสทูเคิลนายใหญ่เลือดเบียร์ของบาเยิร์นมิวนิกไม่สามารถลงสนามได้เนื่องจากติดโทษแบนแต่วางขุมกำลังเอาไว้ค่อนข้างพร้อมไม่มีปัญหานักเตะเจ็บหรือติดโทษแบนเกมนี้ยังคงเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับวางดาโยอูปาเมกาโนคิมมินแจยืนเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟแนวรับวางคอนราดไลเมอร์อันฟองโซเดวิสรับหน้าที่แบ็คขวาและซ้ายโจโซคิมมิดเลออนโกเตกาคุมเกมกลางสนามจามานมูเซียลากองกลางทีมชาติเยอรมนีจะคืนตัวจริง ผนึกกำลังแซนาบรีลีรอยซาเนปั้นเกมรุกแดนหน้าวางแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษลงยืนหน้าเป้าล่าตาข่ายวิเคราะห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ยังหมดสิทธิ์ใช้งานราฟาแอลวาราน ลุค ชอว์ เมสันเมาท์ที่เจ็บ ขณะที่อันโตนี่ยังคงไร้ชื่อเหมือนเดิมเกมนี้จะปรับแนวรับเล็กน้อยจะส่งอารอนวานบิสซาก้าลงทำหน้าที่แบ็คขวาโยกดิโอโกดาโลเป็นแบ็คซ้ายส่วนวิกตอรินเดเลฟลิซานโดรมาติเนสยืนเป็นปราการหลังคู่กลางคาเซมิโร่คริสเตียนอีริกเซนปั้นเกมรุกบรูโน่ แฟร์นันเดสผนึกกำลังมาคัดแรดฟอร์ดอเลฮานโรกานาโชปั้นเกมรุกแดนหน้าวางราสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กลงยืนหน้าเป้าทัศนะบาเยิร์นมิวนิกปักหลักลงเล่นในถิ่น เกมนี้ตั้งเป้าเก็บชัยชนะเพื่อประเดิมสามแต้มในรายการนี้แต่ก็ไม่ง่ายเมื่อต้องรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าปีศาจแดงกำลังอยู่ในช่วงย่ำแย่ทั้งฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำและขุมกำลังมีอาการบาดเจ็บหลายรายแต่ก็ไม่ใช่หมูให้เชือดง่ายๆรูปเกมทั้งสองทีมจะเป็นฝ่ายเปิดเกมแรกเข้าใส่ตั้งแต่ต้นเกมแม้ว่าทีมเยือนจากพรีเมียร์ลีกจะมีเกมโต้กลับที่รวดเร็วและอันตรายแต่ปัญหาใหญ่คือแนวรับชั่วโมงนี้ค่อนข้างรั่วเสียประตูง่ายมาเจอกับแนวรุกเสือใต้ที่ค่อนข้างจัดจ้านและความเร็วสูง ทั้งแซนาบรี จามานมูเซียลา ลีรอยซาเน แฮร์รี่เคนน่าจะผนึกกำลังช่วยกันยิงพาทีมเก็บชัยชนะไปในที่สุด ฟันธง บาเยิร์นชนะแมนยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์